ผมจะทำเนี่ยนะครับสายแรกก็คือกรุงเทพโคราช กรุงเทพนครสวรรค์กรุงเทพมาบตาพุดกรุงเทพหัวหิน
โอ้ไปครบเลยครบลูปเลย
นะครับ วันนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้สัมปทานผมขอเช่ารางพอสัมปทานป๊บเนี่ยนะกลายเป็นเรื่องใหญ่
อืม ครับ ครับ
ทีนี้นายแบงค์เขาบอกว่าคุณสวัสดิ์เนี่ยนะฮะ
อืม
จะสร้างโรมภายในวันเดียวเลยนิคมก็จะทำท่าเรือก็จะทำโรงเหล็กก็จะทำ
อืม อืม
ซิลิคอนเวลเล่ก็จะทำวันนี้พอผมได้ข่าวปั๊บบอกว่า
อืม
เราจะทำ High Speed Train นะฮะ Rail Link ทั่วประเทศไทย
อืม
นะครับคำถามผมคือรัฐบาลได้อะไรครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
โครงการของรัฐบาลรถไฟเนี่ยนะครับเราควรจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้ววันนี้เนี่ยนะเราจะทำป๊อปเนี่ยนะฮะเราก็ทำแบบโครงการเตะหมูเข้าปากหมาอีก
อืม
ทั้งหมดนี้พบกันได้ใน CEO Talk ทาง Money Channel ทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งที่นี่ที่เดียว